อันนี้แม่หน่อย <laughs> เนี่ย โอ้ นิสัย <laughs> สวัสดีครับ
ย่างหลายๆดีเลย
ย่างได้หลายสดดิสวัสดี700ท่านเนี่ย
สั้นได้ไหมล่ะวะ
เดี๋ยวว่าสัตว์
ไอ้ยิ้ม
<laughs> เอาขอบคุณดาว100ดวงนะครับมันปวดแม่มสีเว้าจังได600คนแล้ว
เห็นยังมากนะ
<laughs>
เห็นยังมาก
เออ นี่พี่เล็กน้องบีม พี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ พระเอกชาติ นี่พระเอกมากเนี่ยมันคอมเมนต์อยู่ว่างใดนี่ บ้านอย่างกอว่างใดนะ บ้าน ขออนุญาตเตะปากพระ <laughs> หน่อยหนึ่งขออนุญาตเตะปากพระเอกหน่อยหน่อยหนึ่ง <laughs> สู้ๆเด้อลูกๆพนะแม่นกว่าขอบคุณครับ เต้าบีมพนะ นี่ หิวข้าวอีกแล้วติ โอ้ย159 บาทก็จะว่าตลอดคลิปต่อได้เบิ่งสองมือพี่น้อง นางเอกเสื้อดำ เสื้อดำเสื้ออะไรคะอารยาไม่คุ้นหน้าไพ่ล่ะ เพิ่นกำลังซ้อมเพลงโกเบียดพี่น้อง ขออนุญาตเตะปากพระเอกหน่อย <laughs> พี่ไทยแน่จ้าพี่ไทยอยู่ทางหน้าเพิ่นทางไหนบุ บีมนี่ไงบีม บีมสวัสดีพี่เล็กหน่อย สวัสดีครับ <laughs> หมอลำเสียงอีสานเท่ากับโรงงานอุตสาหกรรม ที่สุดของที่สุดครับพี่น้อง คอยเว่าบอสัตปะนั่นตีตอนเนี้ย พาพระเอกไปดูพระนี่ครับพระเอกต่อ พระเอกต่อโชคแฟนคลับถามหาว่าพาไปดูพระเอกต่อหน่อยว่างั้น
สวัสดีครับพี่น้องต่อโชครายงานตัวเด้อนั่งนี่ล่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังเตรียม
เตรียมเฮ็ดยัง
พา
เตี้ย
ใหญ่และใหญ่
อ๋อ
สองใหญ่พี่น้อง
อยากมาเดินใกล้บีม <laughs> แน่นิสัย สุดปังสวยค่ะบีมมาสั่นเนี่ย ได้อยู่17เนี่ย สวัสดีรอบสองครับสวัสดีครับ เก้าละจ้าบ่เบิ่งดอกคน <laughs>
น้ำไปบอกกันกันเลยมาเห็นภาษา
ยางหยัดไปเนี่ย แม่รักหนูนะลูกๆรักแม่เหมือนกันนะครับแม่นกแม่นก สวัสดีทั้ง700ท่านครับกดไลค์กดแชร์
ใครด่าก็บอกแค่นั้น
ขออนุญาตเตะปากพระเอกมาอีกหนึ่งรอบ <laughs> นี่
เตะดูแต่
<laughs> เขาขายยังคือหุ่มหลายแท้มัน ขายสุดพี่น้องสุดละ99ครับทั้งคุณละตักไม้ ขายสุดนะครับ สวัสดีทั้ง710ท่านครับกดไลค์กดแชร์ เทศ บ่ท่านออกครับพูดนะครับถามผู้เฮ็ดผุนครับ แอดมินปีนหลังคาสตูเนี่ยอีกละ สวัสดีพระจนได้บอกสวัสดีเอาพระเอกเพิ่น นอนคือคักแน่ พระเอกทานอส ถ้าอยากดูพี่ไหมพรมแพนกล้องไปหาพี่ยุใส่ละแพน บอกน้ำแฟนๆแน่พระเอกพนะพาไปเบิ้งพระนี่ มามักเสียงแน่พระเอก เฟรมไปซักผ้าเพิ่งมาโอ้ยอย่ามารายงานเถอะ ตลาดโล่งเกลือพี่น้อง น้องมาไหมพี่น้องครับเบิ้งพระเอกแหกแน่จ้าพระเอกแหกอยู่เสย ฉีดยัง คือย่านเถอะ
ไม่ต้องถามก่อนว่าถ้าฉีดมันจะปวดไหมถ้าปวดก็คือเป็นไปได้
พาชมสาวๆหน่อยพระเอกแจ็ค สาวได้นี่ครับสาวหน่อย <laughs> ผู้สาวพี่บอกพี่น้องบอกว่าพระเบิ้งสาวๆแน่แจ็ควะนะ <laughs> ปาดเอ้ย เจ้าคือสวยขึ้นแห้งแท้ เอ้ยเว่าจริงจังได้นี่ โอ้ <laughs> สวัสดีทั้ง700ท่านครับกดไลค์กดแชร์ซ่อมตลกบอวังเว้นนี่ซ่อมแล้วครับพี่น้องครับ เก็บคูรูเนี่ยไผล่ะบอกไผล่ะเก็บบักคูรู
ศิลปินช่วยกันแชร์ไลฟ์สด
กดไลค์กดแชร์หน่อยครับนี่อาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องเมื่อวานขอบคุณพี่น้องครับค่าน้ำ900 บาทให้นักดนตรีเด้อครับผม ใครอยาก โอนค่าน้ำให้แอดมินก็กรุณาโอน <laughs> ไทยประกันชีวิต โอ้โห <laughs> สวัสดีครับ อาจารย์บอลครับพี่น้อง มือคีย์บอร์ดครับสองท่านเนาะๆเลยเนี่ยสุดยอดเดียน ครับให้พี่น้องเบื้องครับเบื้องหลังเมื่อนี้อาจารย์นักดนตรีอยู่ข้างล่างเพราะว่าอะไร เพราะว่า นี่ครับพี่บาวิว ทักทายแฟนๆแน่ลูกนะ <laughs> สวัสดีแฟนๆของทีมงานเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร ทุกท่านด้วยครับเด้อแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่ท่านกดติดตามเพจหมอลำเสียงอีสานนะครับก็กดติดตามฝากพี่น้องกดติดตามนะแม่เด้อครับ ฝากพี่น้องกดติดตามมาแน่นี่คือเพจหลักของทีมงานเสียงอีสานนะครับพี่น้อง อยากเล่นบอลเด้แน่ อยากกินน้ำส้มมาสั่น อ่ะบัดนี้สิซ้อมเพลงติบัดเนี่ย เออ อยากโซ่เด้เดี๋ยวนี้ โซ่เสียงเนี่ย ขึ้นเทิงเลยตินักร้องคือที่ขึ้นพี่ติ
นะคะตัวโน้ตนะคะผู้ชายที่ถือตัวโน้ตจบ
ปักหมุดเนี่ยพี่น้องตอนนี้ซื้อบัตรไปซื้อบัตรเด้อครับ
ศิลปินออกไซก่อนแม่
ด่วนเลยดึกแล้วนะคะ
ศิลปินออกไหนครับ
ออกข้าง
อ๋อ
ค่อยเขียนไปบอก
เอายางบ่อยๆค่าน้ำก็สิตามไปพอนะ กีตาร์บอลของหญิงแน่แม่ลำไพ่สวยมากสวยยืน หนึ่ง เป็นกำลังใจทีมงานทุกท่านนะครับอย่าจับเหล็กลายเด้อไฟสีซอสพะนะเพิ่นว่า ปาดฟ้าเหลี่ยม เนี่ย
จบยัง โอ้จบยังพนะครบยัง
ไปไหนก่อน
อยากโซ่เสียงเนี่ย
ศิลปินมานั่งข้างก่อน
ข้างไหน
มายืนหน้าตู้เลย จบคนกล่องโลกค่ะผู้ชายถือตัวโน้ต
ปาด จังเตะเขา โอ้ยสั้นเวทีก็จะเป็นหลายสั้นดอกปีนาสั้นเดียวกับพ่อ โอ้ย
มามี
เฮ็ดหยังเนี่ยเฮาต่อโศก <laughs> แม่นกตอนนี้นะครับตอนนี้ลูกๆกำลังจะซ้อมเพลง
ครบหรือยัง
ผู้สนับสนุนเรานะครับขนมปังโกเบต พระเอกแฮกอยู่ใส่น้อเพิ่น
จะแฮกสินะ
พระเอกแน่ <laughs> อุ้ยคือเปลี่ยนเว้าว่าถ่องจังซี่ไอ้เวียน คือตึกเฮายิ้มได้บ่นี่ ปกติแม่นบ่ นี่ โอเค ผมรอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีทั้ง740ท่านนะครับ พระเอกมารอแท้วสันแม่นกว่า ขอบคุณครับพี่แม่ลูกๆกำลังสิซ้อมเพลงขนมปังโกเบตครับพี่น้อง
ใช่ไหมคะ
ปากแล้วนะคะขอบคุณครับอยากโซ่เสียงเนี่ยเสียงว่าพระเอก แอดมินเสียงอีสาน
โบรวยคู่กับไผ่นกแก้วคู่กับไผ่
พระเอกตามไปแล้ว
รวยคู่พี่เก่ง
มีหอดเอฟเฟกต์วิบแวบวิบแวบ
ลี่ เราสร้างของสร้างเป็นเซนเตอร์บอก
สวัสดีทั้ง800ท่านนะครับโอ้800แล้ววันนี้เยอะจังเลย
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่เก่งออกอีกขนาด
อันนี้คือฟุตบอลหวานมากลูกแม่มักปะนะเนี่ย เดี๋ยวเรารายงานตัวไปทีละคนครับ
อ๋อมีบล็อก
นี่คือพระเอกเบสการุณครับอ้ายใหญ่มู
ว่าเป็นว่าเป็นอย่าง
ครับ อันนี้พระเอกต่อโชค ธนัชชัยน้องลามู อันนี้พระเอก เวฟ
มาครบหรือ
ชินวัตรครับ อันนี้พระเอกฟุตบอล นะอันยังก็ป้าดสาวฟุตบอล แม่มักพะนะวะ
ฟังวิ่งลูกฟัง หลังจากที่ผู้หญิงเขาเอาตัวโน้ตเข้าไปเก็บผู้ชายไปรับกับมือเขาเลยนะคะ
ฟุตบอล เห็นไปนอนทำอะไร
ผู้หญิงเขาจะมี12
ฉีดหน้าหรือเปล่าพะนะ
ผู้ชายจะมี
นี่
14เพราะฉะนั้นสองคน
เวฟไปนอนที่นอนม่วงทำไม
เพราะมันมีทั้งหมด20
อันนี้พระเอกตั้มครับ พระเอกตั้ม อันนี้พระเอกชัดชน
ผู้ใดว่าหนา
บอกมาตั้งเก่าอันนี้พระเอกน้องธานอสครับน้องน้องไส้หลามูครับ อันนี้
อ่ะตัวโน้ต
พระเอกมากครับ ผู้กลางกลางๆมู เออ <laughs> อันนี้ครับน้องอ้ายมู
ประเทศหยังบ่รู้ตื่นมาไปจัดบอก
ตี FC ขอบคุณครับ
อันนี้คือบล็อกที่เขาสวนเขามาแล้วมันบล็อก
ฮะ
เขามาโยกต่างๆเขาก็แม่นขอโทษ
เออดูแลสดกระย่านฟ้าเหลี่ยมนี้ อยากสิปิดโทรศัพท์หาแนวจับให้พระเอกเนี่ยย่านพระเอกตกพะนะ
ต่อไปคือจะเป็นบล็อกจบเข้าใจไหมคะตัวโน้ต
ครับ ด้านหน้าหน้าด้านเวทีด้านหน้าเวที ครับ สวัสดีทั้ง 800 ท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่คือเพจหลักของทีมงานเสียงอีสานครับ พี่น้องเขามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ พี่น้อง ปักตะไคร้นี่คำฮอดมาเก่าแท้พะนะนี่
ให้คู่กับเพื่อน
คำฮอดมาเก่าแท้พะนะ บอกเก่าจากไหน ตั้งแต่ใส่รถเวทีปีแรกพุ่นน่ะเนี่ย
ไปเลยค่ะลูก
ป้าดพ่อพญาดาวเต้นติดดินบน
ฮัลโหลขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกคู่กันไปอีก
บอสอดครับ
อีกเข้า เข้ามาเข้ามา
ฮะ บ่
คู่ออก เอ
เห็นมุกเอียง
ใครก็ต่อไป
กินสาร
กลับไป
สารเหลวคืออะไรฟอร์มาลีนเหรอ
ไปคู่กลับขึ้นไป
ฝนตกแล้วพี่
เร็วๆ ขึ้นไปบันไดค่ะ
ฮะ
เขามาอีกครับ โอเค พ่อ
คำฮอต
ออก
เก้าปันแค่
พ่อใครต่อไป
กันไปไหนหมดแล้ว
มาเดินเข้ามา
จุบจิ้มเนี่ยครับว่าซั่น
บัได
จุบจิ้ม
จนนั้นเขาเปลี่ยนรถให้พี่ขึ้นมาเห็นนางรัน
ลงมาขั้นหนึ่ง
นี่ดิ
ขยับซ้ายหนูซ้ายหนู ขึ้นข้างบน
อ่ะพี่น้องมาสิมาพี่แหม เอิ้นกันมาพี่น้องขอบคุณดาว100ดวงนะครับพระเอกข้ามไปใส่พระเอกข้ามกลับมา
เหลือใครเหลือ
พระเอกข้ามอยู่ใส่
เพียนี่เดี๋ยวเข้ามา
FC พระเอกต้มขอบคุณครับเออพี่ไข่ต้มอยู่ใส่คือพระท่านเห็นนะ
โอเค
เอาพี่ สวัสดีพี่ไข่ต้มครับ อันนี้พี่ไข่ต้ม
หลังจาก
โอ้ย เฒ่ากว่าหมู่ อันนี้พี่น็อตครับ น็อตเสียงอีสานครับพี่น้อง นี่พี่น้องถามหาว่าอยู่บ่ซั่น อยู่ครับพี่น้อง บ่ไปไสดอก อยู่นี่
แถวสอง
โอเค
แถวสองที่มันขอม้วนลงอีกเลย
โอ้ย สิมาน้องหยังดอกเนี่ย อ้ายหมู่พุ้นน่ะ แน่
ได้ไหม ฝั่งตรง
จังสี่ก็ว่า
คนสิ 800 แล้วพะนะ เฟรมคือบ่เห็น โอ้ย อยู่ไสบุ เฟรมอยู่ไส
เฟรมอยู่ทางพุ้นหรือเปล่า
เฟรม พี่ๆ คนไหน ค่าเรียนอยู่
พี่ๆ คนไหนอยากให้ไข่ต้มปักตะไคร้กด 1 นะครับ
ไม่ได้ซ้อมครับวันนี้ ไข่ต้มปักตะไคร้
ใครให้ไข่ต้มปักตะไคร้กด 1 นะครับ
อะไรนะ
กด 1 มานะครับ ถ้าอยากให้ผมปักตะไคร้เพื่อที่จะแก้วิกฤต
โอ้ แชร์ลงกลุ่มโอลี่แฟน เตรียมพิมพ์เรียบร้อย โอ้ย
นะครับ เพื่อแบบ
เออ
ผลงานเข้ามั่งสิข่าวต่อ
โอเค ถอดสัตว์ฉีกออก
กด 1 เข้ามาได้เลยนะครับผม
เออ ไปทางไหนวะ ไฟจังยี่เข้าวะ
เป็นพลังให้บอสเราเห็นมา
เออ
หัวซ้ำกันเลย
ตั้งใจที่จะให้เราสามารถที่จะซ้อม
เออ
ผู้หญิงแปดคนมา
เออ อ๋อ
แค่สองคน สามคน สี่คน